วันนี้มาอยู่ในแมปดอสมจริง นี่จริงแจ้ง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 แจ้ง แมว แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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  โอเคเสียงดนตรีทำให้ค่อยเหมือน เชิบ ถ้าทำแผงเก็บกุญแจไม่เป็นนะ เออมานี่ใส่เข้าไปใส่ ใส่เข้าไปเลยเปิด ปึ้ง เปิด แล้วก็จะ โอเค อะไร ไม่รู้แฮะ อ่ะตู้ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อตัวนี้ตัวนี้ โอเคเอากุญแจมา ไม่พูดทำเพลงไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลง หยิบกุญแจแล้วรีบไป เดี๋ยวสกรีดจะมาซะก่อน มีไหมสคีดสคีดไม่มา มีอะไรไหมไม่มี เอากุญแจ ชึบ รัชมาโคตรดังเลย โอ้โหรัชมาโคตรดัง คือเล่นคือเคยเล่นมาแล้วนะ คือเคยเล่นแล้วอ่ะ ยังไม่ได้อัดคลิปให้ดู เดี๋ยวจะโชว์หน้าปกแมปให้ดูก่อนจบคลิปด้วย ไป ไปเรื่อยๆ ผิดด้าน อันนี้เปล่าปิดเปิดเปิดเปิด ไม่มี ไม่น่าใช่ อันนี้เปล่าโอเคใช่ เอากุญแจมาเลย เราสามารถโยนของได้ไหม เอ้าโยนทิ้งได้ด้วย โยนทิ้งได้ด้วย อ่าเดินไปตรงนี้ ทำการเอากุญแจไปไข หนึ่ง เอเดินไป เดินไป เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไป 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 เดินไปเรื่อยๆ อ่าจะถึงสุดทางเดินแล้ว ทำไมเกมดรอมันนี่ เออ ขอโทษทีนะ เอามาไว้ตรงนี้ทำเพื่ออะไร เราอยากทดลองที่ จะ โอ้โห รัชมาอีกรอบโคตรจะดังเลย เสียงดังมาก คือในเกมจริงๆมันไม่ได้ดังขนาดนี้นะ เดินไปเรื่อยๆ ถ้ามีวิตามินจะดีมากเลย จะกินโถงยาวๆเนี่ยไป จะกินตรงโถงยาวๆเนี่ย แล้วก็เดินไป มันมีอยู่ห้องนึงนะที่เจ้าของเน็ตเขาไปแบบอะไรกันไว้ เอากุญแจก่อน โอเค เดินไป เออจำได้ว่าตอนนี้มันจะมีไฟแช็ก เอาไว้ทำอะไรล่ะไฟแช็กอันนี้มีห้องมืดแล้วอะ ปกติในเกมดรอมันจะสุ่มห้องนะ แล้วก็สุ่มผีด้วยว่าจะเจอเร็วเจอช้านะ โอเค บาย อ่า ดูฉากจบเองนะ อุบาทมาก ดูฉากจบนะ อุบาทมาก ดูนะ ดูนะ อุบาทไหม อุบาทไหม เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เราอยากลองไปสำรวจข้างล่างอ่ะ เออ เออ เราอยากลองมาสำรวจข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราต้องได้ไป เออ ก็เบิกดาวมาเลย ชับชับ ชับ ชับ โดดลงไป เออ ไม่ได้ชมดาว ไม่ได้ชมข้างล่างเลย โอเค ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ เออเออ ลืมไป ออก เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าแมป หน้าแมป รอสมจริงนั่นก็คือ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า อันที่มัน เหมือนที่เราผ่านมา ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ บ๊ายบาย